เฮ้ยแม่งฮือเลยอ่ะ สวัสดีครับพี่สันดมครับ วันนี้เราจะพาไปกินอาหารญี่ปุ่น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 ชื่อฮารุอิซากายะแอนด์ซูชิบาร์นะครับ ร้านนี้เป็นร้านของเพื่อนผมเอง มันนัดมานานแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสมาเลยก็เลย วันนี้ว่างๆก็เดี๋ยวแวะเข้าไปหามันหน่อย ร้านนี้อยู่หลังชิครีพับบิกพอดีเลยแบบหลังแบบ หลังแบบรั้วติดกันอ่ะ
คือไม่มีหลงอ่ะ
เออไม่มีหลงแน่นอน <laughs> แต่
คือมาชิกถูกก็มาฮารุถูกอ่ะ
ปราก ฏกูขับเลยถึงแล้วครับถึงแล้ว
โอ้ยหิวพอดีเลยอ่ะที่รัก
นั่นไง ร้านเปิดอยู่ 2 ช่วงนะครับ มีช่วงกลางวันกับช่วงเย็น ช่วงวันก็ตั้งแต่ 11:30 ถึงบ่าย 2 ช่วงเย็นกี่โมงที่รัก
5 โมงถึง 4 ทุ่มค่ะ
โอเค ช่วงเย็นเปิด 5 โมงถึง 4 ทุ่มครับ ตอนนี้เรามาถึงร้าน Haru Bangkok แล้วนะครับ ร้านใหญ่มากครับ แล้วก็มีที่จอดรถเต็มไปหมดเลย จอดรถได้เป็นสิบๆคันอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันเลยดีกว่า เจ้าของร้านครับ <laughs>
สวัสดีครับ โอ้ย ร้อนมาก
ร้านสวยมากอ่ะ นี่ไม่ได้อวยเพื่อนนะ แต่สวยจริงๆ
พร้อมแล้วครับ
พร้อม ไปกินกันดีกว่า ไป
อันนี้เรียกว่า Haru Special ครับ เป็นซูชิที่ดีที่สุดของร้านเรา เป็นซูชิสไตล์อาบุริก็คือเหมือนลนไฟมาพร้อมท็อปปิ้งอะไรเงี้ยครับ ก็ทั้งหมดประกอบไปด้วย 7 อย่าง หอยเชลล์โทโร่แซลมอน ปลาฮามาจิ ฟัวกราปลาไหลใส่อะโวคาโด เอ็งกาวะ ไข่ม้วนที่ทางร้านเราทำเอง
อันนี้เจ๋งมากเลยอ่ะ มีซอเบต์ล้างปากด้วย เดี๋ยวชิมซอเบต์ก่อนเป็นสตรอเบอรี่ มาชิม ตักเลย อันแรกเนี่ยเราลองแบบ original ก็คือจุดไฟคุกๆแล้วกินเลย เวอร์ชัน2ครับ เป็นข้าวยำ มีต้นหอม มีสาหร่าย แล้วก็มี
นิดหน่อย
ขิงดอง เราว้าวกับข้าวอบหมู3ชั้นเวอร์ชัน2ไว้นะครับ นี่เวอร์ชัน3 เวอร์ชัน3ใส่น้ำซุปครับ เป็นน้ำซุปปลา แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่ เวอร์ชัน2
ก็ได้ไม่เป็นไร
แต่ถ้าใส่ก็ได้ไม่เป็นไร
ได้หมด
ตอนนี้เราก็มาจบถึงของหวานแล้วนะครับ อย่างสุดท้ายที่ สั่งมา
เป็น
เค้กราสเบอร์รี่
ไอศครีมชาเขียว ถั่วแดง แล้วก็วิปครีม
อ่าฮะ
แล้วก็เป็นราสเบอร์รี่เค้ก
ที่ peak ๆนะก็มีอยู่ประมาณ 2-3 อย่างที่ผมชอบเลยนะสำหรับเมนูของร้านนี้ อย่างแรกเลยก็คือชุดปลาดิบรวมชุดใหญ่ที่เป็นชุดพรีเมียมของเขา มีปลาดิบ 9 อย่างด้วยกัน แล้วแบบ มันนุ่มลิ้นมาก ชอบมาก อย่างที่2ก็คือหอยเชลล์ย่างภูเขาไฟ โหแบบ เฮ้ยมันหอมอ่ะ แล้วก็แบบคือตัวหอยเชลล์เนี่ย พอทานเข้าไปเนี่ย มันเหมือนจะไม่มีรสชาติอะไรนะ แต่ว่าพอจะกลืนเข้าไปนะ มันจะมีรสเผ็ดพุ่งขึ้นมาทีแล้วแบบ เฮ้ยเซอร์ไพรส์อะแบบ เฮ้ยมันเจ๋งมากชอบ แล้วก็อีกอันนึงนะ อันสุดท้ายเนี่ย เป็นไฮไลท์เลยแบบที่ผมชอบมาก ที่เต้เจ้าของร้านแนะนำก็คือข้าวอบหม้อญี่ปุ่นหมู3ชั้น เฮ้ยอันนี้ peak มาก อันนี้แบบ หูอร่อยสุดๆอ่ะ เพราะว่า เมนูนี้เนี่ยทำได้3อย่างด้วยกัน ก็คือเป็นแบบ original ก็คือพอนึ่งไฟดับแล้วก็คลุกข้าวกับหมูเนี่ยให้มันเข้ากันแล้วก็ทานได้เลย อย่างที่2ก็คือเขาเรียกข้าวต้มยำ มีขิงดอง มีต้นหอม มีสาหร่าย เอามาผสมกันอ่ะ เฮ้ยก็ได้รสชาติเปรี้ยวๆไปอีกแบบหนึ่ง เพราะว่ารสชาติ original เนี่ยมันก็จะเป็นแบบ เค็มนำแล้วก็อมหวานเล็กๆ เฮ้ยมันใช้ได้เลยทีเดียว แล้วอย่างสุดท้ายเนี่ย เด็ดมากก็คือทางร้านเนี่ยได้ต้มซุปของปลาไว้นะครับ แล้วก็เทใส่ข้าวซึ่งมันจะกลายเป็นข้าวต้ม แล้วก็แบบหอมหอมปลามาก แล้วแต่เลยว่าใครจะชอบแบบไหน หรือว่าใครจะทานเป็น step ก็ได้ก็คือ original ต้มยำแล้วก็เป็นข้าวต้ม คือแบบ เออเจ๋งมากจริงๆ ส่วนใหญ่ถ้าผมจะทานซาชิมิหรือว่าปลาดิบเนี่ย ผมก็จะไปทานที่ญี่ปุ่นคือผมบินไปญี่ปุ่นบ่อยมากอ่ะ
ไม่ใช่กระแดะนะ
เออผมไม่ได้กระแดะนะ แต่ว่าผมบินไปญี่ปุ่นบ่อยมาก ก็ส่วนใหญ่ก็จะอดใจไปทานที่นู่น เพราะว่าผมไม่ค่อยมั่นใจในคุณภาพหรือความสดที่อยู่เมืองไทยอ่ะ แต่ว่า
อากาศด้วยอะไรด้วย
พอมาร้านนี้เนี่ย เฮ้ยผมนับถือเขาจริงๆ คือเขาไม่ได้ frozen มานะ แต่เขาแบบว่าแช่เย็นมา
อืม
คือปลาเนี่ย import มาเลย รสชาติเนี่ยเหมือนไปทานที่ญี่ปุ่นเลยอ่ะ สุดๆ <laughs> อะไรอ่ะ
รสชาติแค่นี้แหละ
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ในchannel ของผมด้วยนะครับ ชื่อร้านอะไรครับพิมพ์
ฮาจิ
ฮารุไหมครับ
จริงเหรอ
เราก็จะเห็นมันอยู่ริบๆก็เดินตรงมาได้เลยตามฝูงชนมา ตามมาหาฝูงชนมา แล้วเดี๋ยวเราก็จะเจอไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันไป โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่